Sorry ass D J.
นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะตรวจติดตามร้อยเอ็ดโมเดลขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ตรวจติดตามร้อยเอ็ดโมเดล ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มากในการที่จะพยายาม
ณวัดเขาทุ่ง อำเภอธวัชบุรี
ปราบปรามปัญหายาเสพติดของทั้งประเทศนะคะ
รับฟัง การบรรยายสรุปร้อยเอ็ดโมเดล
ว่า รัฐบาลช่วย support เยอะมากนะคะอันนี้ก็เต็มที่แล้วก็
จากนั้นเวลาสิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไม่อยากก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกมา ต้องอาศัยกำลังของทุกคน
ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม
ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ขอให้
กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ผู้ติดยาเสพติด
กปสค่ะ
โครงการมินิธัญญารักษ์ ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อำเภอศรีสมเด็จ เพื่อเยี่ยมชมโครงการมินิธัญรักษ์และให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัด และเวลา
เรียนได้ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก่อนอื่นเลยนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ
นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักตรพิมาน เพื่อติดตามการฝึกอาชีพของผู้ที่ผ่านการบำบัดแล้ว ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้พวกเขากลับคืนสู่สังคมได้อย่างมั่นคง ซึ่งรัฐบาลมุ่งหวังให้ร้อยเอ็ดโมเดลเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ และเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ประเทศไทยจะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน
ดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณีอินทรมณี
สมนึกบุญศรี ร้อยเอ็ด รายงาน
นายอำเภอจตุรพักตร์
ก็ยกไว้ให้เป็นวาระแห่งชาติด้วยนะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรง
ที่รัฐบาลได้มีนโยบายกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นปัญ
แล้วก็ของทั้งจังหวัดรวมไปถึงประเทศ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะว่ารัฐบาลก็ขอยืนยันค่ะว่าจะทำให้
เราจะอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำนะครับเย็นสบายอากาศเย็นสบายท่านกีฬายุบอกชุดที่สองได้เลยครับขอบคุณมากครับชุดที่สองครับบริการท่านนะครับจนจบงานทุกเรื่องนะครับขอบพระคุณมากครับทีมงานทุกท่านส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชุดสปตชุดบริการตำบลไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอ